สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวมาก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ ค่ะก็มีบอนของพี่เขามาฝากขายนะคะนะป้าแมวก็ขายให้มีแค่สี่สิบต้นนะคะมีสี่สิบต้นเนาะ ต้นละห้าสิบบาทค่าส่งเหมาเหมากี่ต้นก็ได้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะค่าส่งจ้ะ อันนี้เหมาเหมานะคะอันนี้ ขอเป็นแบบโอนนะคะนี่แบบโอนค่ะมีแค่สี่สิบต้นจ้ะมีสี่สิบต้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะคุณแม่ ท่านใดที่ว่าปลายทางก็ช่วยโอนเนาะวันนี้เนาะป้าแมวช่วยเหลือเขานะคะมีสี่สิบต้นค่ะของเขาเลี้ยงไว้ในตู้นานแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาขายเลยนะคะก็ช่วยเหลือกันไปเท่าที่ป้าแมวทำได้นะคะเดี๋ยวท้ายคลิปป้าแมวจะพาไปดูการ แยกหน่อแล้วก็การเออ ไม้เมล็ดของป้าแมวนะคะเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านโทรถามป้าแมวมานะคะเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะคะดูคลิปนี้ให้จบแล้วเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปพร้อมๆกันค่ะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะอันนี้เป็นเบอร์ป้าแมวจ้ะ ค่ะโทร add ไลน์หาป้าแมวเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวไล่ชื่อเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะเผื่อถูกใจ เอฟ ซี นะคะอันนี้เป็นอ่าเป็นลูกไม้นะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้เนาะเป็นลูกไม้ อ่าลูกไม้อันเนี้ยขอต้นละยี่สิบห้าบาทนะคะต้นละยี่สิบห้าบาทนะคะสวย เอฟ ซี เอาไปปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยนะรวมกอแบบนี้เลยนะคะมีอยู่มีอยู่ห้าต้นนะคะมีห้าต้นอันนี้ไซส์สูงแล้วนะคะแข็งแรงแล้วนะไซส์สูงเกือบไม้บรรทัดนะคะอันนี้ขายให้ต้นละสามสิบบาทนะจ๊ะมีห้าต้นนะนี่นะคะมีห้าต้นค่ะไปปลูกฟอร์มกอได้เลยนะอันนี้นะสวยมากค่ะห้าต้นนะคะต้นละสามสิบบาทจ้ะ จ้ะเดี๋ยวเอาลูกไม้ให้หมดก่อนนะคะนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนี่นะคะใบกลมหน้านี้นะคะหน้าแบบนี้เลยใบกลมหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็มีด่างแบบนี้นะคะอันนี้ ใบกลมแบบนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ใบกลมออกน้ำตาลนะคะน้ำตาลเขียวนะ น้ำตาลเขียวเม็ดสีแดงนะคะมีอยู่สามต้นจ้ะต้นละห้าสิบบาทนะคะนี่เป็นลูกไม้จ้ะนี่นะคะมีสามต้นค่ะเอาเอาลูกไม้ให้หมดก่อนนะคะนี่มีลูกไม้มีมีแค่สามต้นนะคะหน้านี้นะมีสามต้นจ้ะแล้วก็ใบกลมสวยด้วยนะคะนี่นะ ใบกลมสวยมากค่ะ จ้ะต่อมาเป็นรักเอยนะคะรักเอยกระถางนี้สวยมากนะคะนี่นะ รักเอยห้าสิบบาทนะจ๊ะมีกระถางเดียวค่ะรักเอยนะคะ ต้นนี้อันนี้มีสองกระถางนะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อน ชื่อเพิ่มทรัพย์นะคะเพิ่มทรัพย์มีสองกระถางจ้ะกระถางละห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะเพิ่มทรัพย์เนี่ยในใบเขาจะเป็นสีเหลืองแล้วก็ขอบใบจะออก จะออกแอแดงแดงอม อมม่วงๆอะค่ะนี่นะคะแต่โตไปเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะเพิ่มทรัพย์มีสองกระถางนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นตับจังหวัดนะคะจะเป็นบอนใบกลมนะสวยมากนะคะตับจังหวัดเดี๋ยวป้าแมวอ่านก่อนนะคะ ชื่อว่าตับจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะมีอยู่สี่ต้นค่ะสี่กระถางนะคะกระถางละห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะโอ้โหวันนี้ เอฟ ซี ครับมีแต่ไม้แข็งแรงและไม้สวยอันนี้เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะไปเอาไปเปลี่ยนเอาไปย้ายกระถางได้เลยนะคะไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกกระถางกระถางอ่ากระถางห้ากระถางหกได้เลยนะนี่นะคะ เอฟ ซี ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปหกเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นแปดเป็นสิบนะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะกระถางนะนี่นะคะ เอฟ ซี เพราะเราจะได้เปลี่ยนดินเข้าไปเรื่อยๆอันนี้ไปถึงแล้วไปเปลี่ยนดินทุกกระถางเลยนะคะอันนี้บอนเขานานมากแล้วเนาะนี่นะคะสวยแล้วต้นแข็งแรงทุกต้นจ้ะหนองบัวลำพู มีอยู่สี่ต้นจ้ะต้นละห้าสิบบาท ค่ะต่อมาต้นนี้นะคะต้นนี้ ชื่ออะไรชื่อว่าเอกราชนะคะเอกราชอ่ะเขาจะโตขึ้นมาเขาจะเป็นกัดสีขาวสวยนะคะนี่เริ่มสีสีเริ่มกัดมาแล้วนะ เอกราชในกระถางนี้มีสองต้นนะจ๊ะ ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะห้าสิบบาทค่ะสวยนะคะสวยค่ะเอกราชนะคะจะสวยกัดสีขาวสวยมากค่ะ ห้าสิบบาทค่ะมีกระถางเดียวจ้ะ ค่ะมาต่อด้านนี้เลยนะ ด้านนี้ด้านนี้เป็นเกษตรศาสตร์นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเกษตรศาสตร์เป็นบอนเก่านะคะเกษตรศาสตร์เนี่ยสวยนะคะ คล้ายๆจะเป็นเหมือนกับไทยนิยมอะไรนะคะเนี่ยนะเกษตรศาสตร์จะสวยนะคะ เกษตรเกษตรศาสตร์ต้นนี้ไม้เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะนี่รากเดินทะลุเต็มแล้วเนาะนี่นะคะดูดินเขาเก่ามากนะคะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ห้าสิบบาทเท่ากันค่ะเกษตรศาสตร์นะคะมีต้นเดียว เดี๋ยวป้าแมวเก็บแต่นี้เลย รากมันจะได้ไม่ช้ำ เพราะว่าเขาเดินเดินดีแล้วรากเขาสวย ค่ะต่อมาด้านนี้ ด้านนี้ชื่อว่าหลงลับแลหลงลับแลเป็นบอนที่สวยนะคะมีอยู่ต้นเดียวค่ะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะหลงลับแลนะคะหลงลับแลเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะเวทมรกตนะคะเวทมรกตในกระถางมีสองต้นหมดนะคะเวทมรกตจะเป็นบอนด่างสวยนะคะในกระถางนี้มีสองต้นถึงสามต้นนะคะแต่ที่แน่ๆคือสองต้นชัวร์บางกระถางก็มีสามต้นนะคะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะมีทั้งหมดอยู่สามกระถางค่ะเวทมรกตนะคะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะมีสามกระถางจ้ะ ค่ะต้นนี้ ต้นนี้ชื่อว่ามหาเศรษฐีนะคะมีกระถางเดียวนะคะมหาเศรษฐีเนาะมหาเศรษฐีจะเป็นบอนกัดสีแล้วก็เป็นบอนด่างนะคะบะด่างด่างป้ายเนาะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันนะคะมหาเศรษฐีมีต้นเดียวจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นองค์หญิงอนัญญานะคะองค์หญิงอนัญญาต้นใหญ่ๆสูงๆแบบนี้เลยเนาะเอาไปห้าสิบบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะ สวยมากนะคะองค์หญิงอนัญญานะนี่นะคะสวยๆเลยมีต้นเดียวจ้ะ องค์หญิงอนัญญาห้าสิบบาทค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดอันนี้เอาไปลุ้นด่างนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะนี่ไซส์แม่พันธุ์เลยเนาะนี่นะคะห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะมีกระถางเดียวจากเกาะเกร็ดนะคะอันนี้เป็นงามวงวานนะคะงามวงวานเป็นบอนเก่านะคะมีอยู่สองกระถางจ้ะงามวงวานนะคะจะเป็นบอนใบกลมๆแบบนี้นะจะสวยนะคะนี่นะงามวงวานจ้ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะมีอยู่สองกระถางค่ะ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอคู่ได้เลยนะคะเนี่ยไปใส่กระถางรวมกันได้เลยจ้ะมีอยู่แค่สองกระถางจ้ะงามวงวานค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นสีกาญจนานะคะเริ่มป้ายออกมาแบบนี้เนาะสีกาญจนาเวลากัดสีไปจะสวยนะคะสีกาญจนา เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าแมวดูก่อนนะ กระถางนี้มีต้นเดียวนะคะห้าสิบบาทแล้วอีกสองกระถางมีกระถางละสองต้นนะคะห้าสิบบาทเท่ากันซื้อสามกระถางเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะไปปลูกฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะสามต้นสีกาญจนาเขาจะกัดสีมาสวยมากนะคะสีกาญจนาแล้วก็จะเป็นบอนด่างบอนป้ายด้วยนะคะเป็นป้ายครึ่งใบอะนะสีกาญจนานะคะจะสวยนะคะมีสามกระถางจ้ะกระถางละห้าสิบบาทค่ะสีกาญจนาจ้ะต่อมาเป็นนาลีบูรพานะคะ เอฟ ซี นาลีบูรพาป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะมีทั้งหมดสามกระถางนะคะนาลีบูรพานะคะต้นนี้ต้นนี้ยังไม่ป้ายนะคะแต่สวยนะคะมีมีน้องออกมาแล้วนะคะต้นนี้นะคะนาลีบูรพาเนาะนาลีบูรพาทั้งหมดมีสามกระถางนะคะมีป้ายป้ายแบบนี้สองกระถางนะคะป้ายแบบนี้หนึ่งกระถางเนาะแล้วที่ยังไม่ป้ายนะคะแต่ต้นนี้ก็ป้ายมานะคะเนี่ยนะใบหนึ่งเขาก็ป้ายแต่ใบใหม่เขายังป้ายไม่เต็มที่นะคะมีทั้งหมดสามกระถางค่ะ เอฟ ซี นาลีบูรพานะคะอันต้นนี้ไม่ป้ายเนี่ยเวลาเขากัดสีมาจะสวยมากนะคะที่ว่าเขาป้ายแล้วก็จะเป็นด่างฮาร์ปแบบนี้เนาะด่างเขียวชมพูครึ่งใบอย่างนี้คือเป็นเรียกว่าบอนบอนป้ายนะคะนี่นะนี่นะคะสวยนะคะ เอฟ ซี มีสามกระถางนะคะนาลีบูรพาห้าสิบบาทเท่ากันจ้าโอ้ต้นนี้บอนดั้งเดิมเลยนะคะนี่นะศิลาหุ้มทองนะคะมีกระถางเดียวค่ะสวยมากค่ะหน้านี้นะสวยมากๆค่ะหน้านี้สวยจริงๆค่ะห้าสิบบาทค่ะศิลาหุ้มทองนะคะมีกระถางเดียวจ้ะค่ะมาต้นนี้เลยต้นนี้สวยมากค่ะต้นนี้นี่อสงไขยนะคะเอาสงไขยเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะมีกระถางเดียวจ้ะอสงไขยนะคะเจ็ดสิบบาทมีกระถางเดียวนะนี่นะคะมีกระถางเดียวแค่นั้นค่ะแล้วมาด้านนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมเวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี มีกระถางเดียวนะเอาไปห้าสิบบาทค่ะหลวงปู่ทิมนะคะห้าสิบบาทจ้ะเอามาต้นนี้ค่ะอะไรเนี่ยมณีทองต้นนี้ชื่อว่ามณีทองนะคะมณีทองก็ห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะมีกระถางเดียวค่ะมณีทองนะคะห้าสิบบาทมาต้นนี้หนุมานออกศึกค่ะหนุมานออกศึกมีสองกระถางจ้ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ซื้อไปรวมกอเลยนะสองกระถางนะคะสวยมากค่ะหนุมานออกศึกกระถางละห้าสิบบาท เท้าพันตาห้าสิบบาทจ้ะมีมาสองกระถางแค่นั้นค่ะนี่นะคะวันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี มีแค่นี้นะคะวันนี้มีมาสิบ สี่สิบกระถางนะคะนี่เป็นของฝากจ้ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ค่ะมาดูกันนะคะการเพาะไม้เมล็ดนะคะไม้เมล็ดเนี่ยเขาไม่มีหัวนะคะ เอฟ ซี ไม่มีหัวเนาะ เพราะไม่มีหัวก็เป็นเมล็ดเล็กๆกว่าจะสร้างหัวออกมาแล้วกว่าจะโตมาได้ แบบนี้นะคะแบบนี้เขาก็เริ่มเริ่มสร้างหัวนะคะแบบนี้เนาะนี่นะคะป้าแมวก็เลี้ยงจาก ไม่สวยนะคะเวลาดูตัวสิโตมาเนี่ยสวยมากนะคะลูกไม้ทุกต้นนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเป็นลูกไม้หมดเลยนะคะเนี่ยจ้ะ หน้าเขาจะออกด่างเหมือนลายปลาคาร์ฟแบบนี้เลยนะนี่นะคะเนี่ยแบบนี้เลยนะคะจากไม่สวยเลยป้าแมวเลี้ยงมานะคะให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็บอกไม่อยากได้มันไม่สวยมันเขียวไม้เขียวเวลากัดสีมามันจะสวยมากค่ะนี่นะคะนี่เป็นไม้ที่เขียวนะคะ เอฟ ซี ไม้เขียวมากจ้ะ ค่ะ ค่ะแล้วต้นนี้ นี่นะคะดอกที่ป้าแมวผสมไปแล้วนะคะเนี่ยเขาก็จะเริ่มอันนี้ยังเหลืองอยู่เนาะเขาก็จะเริ่มดำนะคะนี่อันนี้เพิ่งผสมไปเมื่อวานนี้นะคะนี่นี่นะคะเขาจะเริ่มดำแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเขาจะเริ่มดำแบบนี้นี่นะคะ นี่นะจ๊ะเขาจะเริ่มออกดำแบบนี้เลยนี่นะคะออกสีดำๆนะคะต่อมา ต่อมาเขาก็จะเป็นดำดำขึ้นมากๆเดี๋ยวป้าแมวหาก่อนมันอยู่แถวๆนี้แหละมันหลาย หลายฝัก นี่นะคะเขาก็จะเริ่มดำแบบเนี้ย แบบนี้ก็ ถ้าว่าก้านเขาไม่ล้ม หรือว่าเขาจะล้มเอ็นเซไปก็ไม่เป็นไรเรื่องธรรมชาติของเขานะคะเนี่ยอย่างอย่างฝักนี้เห็นไหมคะก้านก้านนี้เขาก็จะเซไปเห็นไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ยเขาก็เริ่มดำมาแล้วนะคะเนี่ยดำมาแบบนี้เขาถือว่าติดแล้วนะคะแบบนี้ติดแล้วนะ ติดแล้วค่ะแบบนี้นะคะติดแล้วแบบนี้นะ นี่นะคะอันนี้ติดแล้ว นี่ป้าแมวก็เอา นี่มาห่อ เอามุ้งนะคะมาห่อไว้ในนี้เลยเอาเศษมุ้งที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะป้าแมวก็มาห่อแบบนี้เลยนะคะเนี่ยคือว่ารออันนี้ก็คือรอเขาแตกนะคะนี่รอให้เขาแตกมาเนาะนี่นะคะ เขาจะดำดำเป็นเม็ด อ่าเป็นเหมือน เหมือนเม็ดเม็ดเม็ดถั่วเม็ดงาเราเนี่ยเนาะเม็ดเล็กๆคือก็ดำนะคะ เอฟ ซี นะเนี่ยถือว่าติดแล้วนี่เรารอให้เขาแตกนะคะค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะด้านนี้ป้าแมวก็ เอาเมล็ดใส่เรียบร้อยแล้วนะคะในนี้โรย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป้าแมวก็จะเอาถุงยางมาปิดแบบนี้นะคะ ถุงยางมาปิดแบบนี้เลยบางท่านถามว่าป้าแมวนานไหมก็จะออกเมล็ดก็บางทีก็เป็นเดือนนะคะเป็นเดือนเลยก็จะออกเมล็ดออก ออกใบขึ้นมานะคะ อ่ากระถางนี้เริ่มเริ่มแทงใบขึ้นมาแล้วเนาะที่ป้าแมวให้ให้ดูไปแล้วนะ พอเขาขึ้นมาสักสองสามใบสี่ใบให้มัน ใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ เอฟ ซี เราก็มาย้ายใส่กระถาง นี่นะคะก็เราก็มาย้ายใส่กระถางแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็เอาไปอบไปเข้าตู้อบนะคะ นี่จ้ะเขาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี อ่ะป้าแมวให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ย เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะเห็นขาวๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นเมล็ดกำลังงอกออกมานะคะนี่นะ ป้าแมวก็ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะนี่เป็นเมล็ดทั้งหมดนะจ๊ะนี่ ค่ะด้านนี้งอกมาแล้วจ้ะ นี่นะคะ เขาจะขึ้นเยอะมากนะคะเมล็ดที่เราเห็นขาวๆข้างล่างก็เป็นเมล็ดหมดเลยนะคะเนี่ยนะคะ เป็นเมล็ดหมดเลยนี่นะคะบางต้นก็จะออกใบด่างๆมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ป้าแมวใช้เป็น เป็นดินนะคะเป็นเป็นใบช้ำฉาที่มันป่นแล้วที่ป้าแมวร่อนนะคะเนี่ยบางอันก็ยังเห็นเป็นใบช้ำฉาอยู่เลยเห็นไหมคะ ป้าแมวไม่ได้ใช้พิษมอสไม่ได้ใช้ เพอร์ไลท์นะคะป้าแมวใช้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าป้าแมวไม่มีตังค์ไปซื้อเนาะแต่แบบนี้ถามว่าขึ้นดีไหมขึ้นดีนะคะป้าแมวประสบความสำเร็จกับตัวเองแล้วนะอันอย่างนี้ขึ้นดีมากค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ขึ้นเป็นกระจุกแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่นะจ๊ะนี่อันนี้ยังยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะจะขึ้นพร้อมกันหมดเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูหน้ากันค่ะว่าว่าเป็นหน้าแบบไหนเนาะ <laughs> ค่ะเขาเป็นลูกไม้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะลูกไม้ถ้าว่าทำจำนวนได้แล้วเขาก็เอาไปตั้งชื่อไปตั้งชื่อ นี่นะคะเนี่ยเดี๋ยวให้โตกว่านี้สักหน่อยนึงเดี๋ยวป้าแมวก็จะทำการใส่กระถางนะคะ เอฟ ซี ประมาณสักครึ่งนิ้วชี้นิ้วชี้แล้วนะป้าแมวก็จะแยกใส่กระถางใส่สองต้นสองต้นหรือสามต้น ก็แล้วแต่นะคะเนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้แล้วค่ะว่าเขาจะออกมาหน้าไหนเนาะนี่นะคะ สวยๆทุก ต้นนะคะลูกไม้นะนี่นะคะ เนี่ยจ้ะ บางต้นก็จะออกมาเป็นบอนใบไผ่เลยนะคะเราไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นหน้าไม้จะเป็นยังไงค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเล็กๆนิดๆนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะเห็นไหม เขากำลังจะถอดออกจากเมล็ดค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยจะออกเป็นต้น นะคะเนี่ยป้าแมวพาดูช้าๆเนาะ เนี่ยจ้ะ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีความรู้มาแบ่งปันไม่มากนะคะ เอฟ ซี ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะคะลูกไม้จะผสมติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะเหมือนกับเราฝึก ฝีมือเราไปเรื่อยๆค่ะพัฒนาฝีมือเราไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะบอนใบไผ่ถามว่ามาจากไหนบอนใบไผ่ก็มาจากลูกไม้นี่แหละค่ะ เขาจะเขาก็จะเกิดของเขามาเองนะคะถ้าเกิดมาเองบางต้นก็ใบ ใบบิดใบเบี้ยวก็เกิดจากบางทีก็มันก็ บางที ใบเขาก็จะไปโดนกิ่งไม้ในเนี้ยคือแบบเขาเขาผุดขึ้นมากิ่งไม้ในเนี้ยทับมั่งแล้วใบเขาจะเกิดการพิการเบี้ยวบิดผิดรูปผิดทรงไปลักษณะนี้เขาก็กลายเป็นสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาหน้าไหนเนาะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีให้ป้าแมวด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจยกนิ้วโป้งมือแบบนี้ให้ป้าแมวด้วยนะคะ สวัสดีจ้า